ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่นะ สถานที่แห่งนี้ก็คือหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะ ท่านใดที่เดินทางไปเชียงรายเงี้ยผ่านอำเภอดอยสะเก็ดท่านก็แวะชมได้นะครับ เข้ามาจากเส้นทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับประมาณ 3-4 โลไม่เกินนี้นะ นี่เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับณบริเวณหนองบัวพระเจ้าหลวงเห็นไหมครับจะมีทางเดินใช่ไหมครับเป็นทางไม้แบบนี้นะ บริเวณด้านข้าง ก็จะมีบัวใช่ไหมครับดอกบัวสวยงาม ในตอนที่ เทศบาลเชิงดอยจัดงานนะครับเขาก็จะจัดงานประดับประดาสวยงามเชียวนะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะครับบรรยากาศตอนเช้า ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสำนักงานเทศบาลตำบลเชิงดอยนะอยู่ติดกับหนองบัวเลยนะครับ ทางเท้าที่สามารถเดินได้นี่ผมเดินมาก็ ระยะทางก็ หลายร้อยเมตรเหมือนกันนะครับหลายร้อยเมตรเหมือนกัน ท่านที่มาตอนเช้านะท่านก็มาเดินเล่นได้นะครับ เช้านี้ผมก็เห็นมีคนปั่นจักรยาน รอบที่เป็นถนนด้านนอกนะครับ มีทั้งคนปั่นจักรยานมีทั้งคนที่มาวิ่งออกกำลังกายนะ ผมเองก็เลือกมาเดินนี่ครับเนี่ยนี่คือฝั่งตรงข้ามเป็นเทศบาลเชิงดอยนะครับ ผมก็เดินทางไม้นะครับ หลายร้อยเมตรพอสมควร ด้านข้างก็จะมีบัวนะครับมีดอกบัว ถ้าเป็นตอนเย็นก็น่าเที่ยวนะครับถ้าเป็นตอนเย็นก็บรรยากาศก็แดดร่มลมตกนะท่านก็สามารถมาเดินเที่ยวชมได้ เห็นไกลๆเป็นองค์พญานาคนะครับ2องค์นะ สถานที่แห่งนี้นะหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับผมไปอ่านประวัติมาเขาบอกว่าในปี 2505 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในขณะนั้นนะ พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีของประเทศเดนมาร์กเนี่ยนะครับได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนหนองบัวพระเจ้าหลวงนะในปี 2505 นะครับ ถ้าเราเดิน เที่ยวบริเวณนะครับ เห็นไหมครับด้านนี้คือบริเวณด้านนอก ด้านริมถนนนะครับริมถนนก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับ เห็นบอกว่าในวันอาทิตย์จะมีตลาดนัดด้วยนะครับ นี่ผมกำลังเดินผ่านไปเดี๋ยวจะมีทางนะครับนี่เห็นไหมฮะ มีป้ายบอกว่าชายหาดเชิงดอยทะเลน้อยดอยสะเก็ดนะ ก็สามารถเช็คอินตรงนี้ได้ ถ้าเป็นเทศกาลที่เขาประดับประดานะครับ จะมีเขาจะปลูกดอกไม้ตรงนี้สวยงามมากแต่ช่วงนี้ผมมาก็ ยังไม่ถึงช่วงเวลานั้นใช่ไหมครับ นี่เขาบอกว่าเนี่ยที่ท่านเห็นเป็นกลองนะกลองโบราณ เหมือนกับ กระถางต้นไม้เนี่ยฮะเขาก็จะมี เหมือนหนังวัวรัดข้างบนนะ ไม่รู้เขาตียังไง <laughs> นะครับ เดินบริเวณข้างทางนี่ทาง เดินไปที่องค์พญานาคนะครับ อยู่สององค์ด้วยกันนะครับ ก็มีองค์ที่ลำตัวสีเขียวกับสีขาวนะครับ ลองมาดูใกล้ๆนะว่า องค์ที่มีลำตัวสีเขียว มีชื่อด้วยนะครับมีชื่อด้วยนะครับ สามารถมาสักการะได้ องค์ที่มีลำตัวสีเขียวชื่อว่านะครับ แม่ย่าปทุมเทวีศรีบัวงามนะครับ แล้วองค์สีขาวนะครับก็เป็นพ่อปู่แก้วเกศานคราชนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกทางออกแล้วนะครับก็อยากฝากว่าท่านใดที่มาเที่ยวนะจะมาบูชา พญานาคทั้งสององค์นะครับมาขอพรหรือว่าท่านผ่านดอยสะเก็ดนะครับไปเชียงรายก็แวะ ผ่านมาเยี่ยมชมได้นะครับ ไว้แค่นี้นะครับโอกาสหน้าจะพาไปดูสถานที่อื่นบ้างครับสวัสดี